ก็ตอนนี้ก็คุณอัจฉริยะกับพวกเขาอยากจะรื้อฟื้นคดีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อยากจะให้อัยการสูงสุดสั่งใช่ไหม
ครับ
วันนี้ผมจัดให้ผมได้คุยกับอัยการแล้ว
อืม
อัยการจังหวัดนนท์คุยกับทางจำเลยทนายความจำเลยเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง เริ่มกระบวนพิจารณาคดีอาจจะประมาณสักสิบโมงเช้าเนี่ยจะร่วมกันแถลงแถลงต่อศาลให้เลื่อนคดีแล้วก็รอฟังคำสั่งอัยการสูงสุด ให้อัยการสูงสุดสั่งมาเลย นะ คณะไอ้ที่เขารื้อคดีเนี่ยเขาจะได้สบายใจไงดีไหมน้อง เนี่ยเขาจะได้ให้สบายใจเลยวันนี้จะเลื่อนเลยแล้วก็ ผมคุยกับหารือกับอัยการจังหวัดนนท์แล้ว
ครับ
นะครับเพราะนั้นก็ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งว่าจะมีข่าวดีไหมนะ นะครับเพราะนั้นถ้าเลื่อนไปปุ๊บก็รออัยการสูงสุดสั่งมาว่ากรณีคุณอัจฉริยะไปยื่นเรื่องรื้อคดีเนี่ยพยงพยานนี่จะทำยังไงกันจะได้จบง่ายโปร่งใส
อืม
แล้วผมก็ให้ความร่วมมือเต็มที่ก็ฝากอัจฉริยะวันนี้ก็พี่เดก็จัดให้เต็มที่แล้ว เดี๋ยวจะแถลงศาลเลย
อืม
นะครับว่ามีอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็รออัยการสูงสุดว่าจะทำยังไงจะแก้ฟ้องหรืออะไรไงเนี่ยจัดให้ไงเพื่อความโปร่งใสอัยการก็จะได้ไม่ต้องมาดูถูกกระบวนการยุติธรรมไม่ว่าตำรวจทนายอัยการอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวรอสักพักน่าไม่น่าเกินจะไม่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงไหม
ครับ
นะครับก็อาจจะมีข่าวดีก็ได้นะ
ครับ
อืม
ครับครับแล้วผมช่วยเต็มที่นะ นะใครที่เอาทัวร์มาลงนะก็ย้ายไปทางอื่นบ้าง
ครับ
ทำหน้าที่เต็มที่แล้วเดี๋ยวจะหาว่าไม่อยากจะรู้ว่าแตงโมเป็นอะไรตายเนี่ยทำเต็มที่แล้ว
ครับ
นะครับครับ
ก็คือจะขอให้ศาลเนี่ยเลื่อนการ
เลื่อนเลยแล้วก็ให้อัยการสูงสุดสั่งก่อน
ครับ
ว่าเรื่องนี้จะเอายังไงตามที่คุณอัจฉริยะต้องการ
อืม ครับ
ก็ช่วยเต็มที่นะครับครับ เออผมก็อยากจะรู้นะใครเป็นคนฆ่าแตงโมนะถ้ามีถ้าถ้ามีหลักฐานจริงนะ
ครับ
นะครับ
โอเคครับ
ครับ
โอเคครับ
ผม
อืม
ครับพี่เดครับขอบคุณครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับตะกี้คุยกับอัยการแล้วนะครับ
ครับ
เอ่อหมอที่เบิกความต่อศาลเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสถาบันหลักนะ
ครับ
นะหมอตำรวจนะครับนะนิติเวชตำรวจ นิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
ครับ
โรงพยาบาลรามาโรงพยาบาลจุฬาโรงพยาบาลธรรมศาสตร์และก็หมอพันพรทิพย์
อืม
นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าสถาบันหลักเขาขอให้มั่นใจในแพทย์ของรัฐ ทั้งห้าหน่วยงานแล้วก็มีหมอพรทิพย์ด้วยเพราะฉะนั้นเวลาวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็อยากให้เกียรติหมอด้วยนะ นะหมอก็ฝากมานะนะครับเนี่ย มีหมอตำรวจหมอกระทรวงยุติธรรมนิติวิทยาศาสตร์รามาจุฬาธรรมศาสตร์ เยอะนะในคดีนี้นะไม่ใช่แบบว่าจะไปเลือกหมอเฉพาะที่เข้าข้าง ผู้ต้องหาอะไรไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นอยากจะ ให้สื่อมวลชนให้ความเป็นธรรมด้วยวันนี้เป็นการสืบพยานจำเลยคุณกติก นะครับแล้วก็เหลืออีกนัดหนึ่งยี่สิบเก้ามกราคมปีหกแปดนะครับ หลังจากนั้นก็นัดฟังในภาคษาแล้ว ครับครับคดีจบแล้วครับ
ครับ
อืม
แล้วทีนี้วันนี้รายละเอียดการสืบจำเลยเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์วันนี้
ก็วันนี้ก็จะมีการซักถามคุณกติก
ครับ
ว่ามีส่วนร่วมในการประมาททำให้แตงโมตกเรือจนถึงแก่ความตายหรือไม่
ครับ
ครับ
นะถ้ามีส่วนร่วมในการทำประมาทก็ ก็ต้องถูกลงโทษแต่ถ้าไม่มีส่วนร่วมศาลก็ยกฟ้อง
ครับ
ประเด็นก็คงมีอยู่แค่นี้แต่คงคงซักเยอะเพราะคุณกติกแกมีบทบาทเยอะไงหลายเรื่อง
อืม ครับ
นะตอนเกิดเหตุแกก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวแตงโมประเด็นแรกอันที่สองพอหลังจากเกิดเหตุแล้วแกก็กลับมารอที่บ้านจนดราม่าจำได้ไหม
ครับ
นั่งรอที่บ้านแล้วคิดว่าว่ายน้ำกลับมาอะไรนะจำได้ไหม
ครับ
นะครับว่ายน้ำไม่เป็นบ้างไม่ได้กระโดดลงมาในน้ำ นั่งตำแหน่งไหนทำไมไม่ดูแลแตงโมอะไรพวกนี้ประเด็นพวกนี้ก็เป็นประเด็นที่เราจะต้อง ถามค้านพยานปากคุณกติก จำเลยเขามีทนายทั้งเจ็ดคนนะ
ครับ
เยอะมากจะจำเลยในคดีนี้มีทนายถึงเจ็ดคน
อืม
นะครับนะ
คาดว่าใช้เวลานานไหมครับอาจารย์วันนี้
น่าจะใช้เวลาทั้งวัน
อื
นะครับน่าใช้เวลาทั้งวันครับครับ
ม ครับ อาจารย์ครับตอนนี้เนี่ยหลังจากที่มีคนไปยื่นให้
อืม ครับ
ให้รื้อคดีขึ้นมาใหม่เรื่องนี้อาจารย์มองยังไงบ้างครับ
ครับ คือผมได้คุยกับทางตำรวจแล้วคุยกับพนักงานอัยการแล้วไม่สามารถรื้อได้นะ
อ๋อ
ในแง่กฎหมายนะเพราะว่า กรณีแรกพนักงานอัยการสั่งฟ้องตามความเห็นพนักงานสอบสวนทุกฐานความผิด
ครับ
เมื่อสั่งฟ้องทุกฐานความผิดเนี่ยมันก็ไม่สามารถรื้อได้
ครับ
จะรื้อต้องเป็นกรณีสั่งไม่ฟ้อง
อ๋อ
นะครับแล้วก็จำเลยขอรื้อนะฮะจำเลยคดีนี้คงไม่ขอรื้อหรอกเพราะเขา ได้ประโยชน์นะครับนะแล้วก็ อาจารย์ปรเมศ อัยการผู้ใหญ่ก็ออกมาพูดแล้วเมื่อวานนี้เห็นนะ
ครับ
นะครับมันไม่มีช่องทางในการรื้อคดี
ครับ
นะครับและที่สำคัญเรื่อง หมอบางปลากไม่ได้ไม่ได้เอาเข้าสู่สำนวนใช่ไหม หมอที่อยู่ในทีมของคณะรื้อคดีของคุณอัจฉริยะคือหมอพรทิพย์
อืม
วันนี้ผมได้เอาคำเบิกความของหมอพรทิพย์มาซึ่งเบิกความในคดีที่ศาลจังหวัดนนท์นะ
ครับ
ห้ากรกฎาคมหกเจ็ดคุณหมอเบิกเกี่ยวกับเรื่องการตายของผู้ตาย
อืม
แตงโมในคดีนี้นะครับ
ครับ
ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าใครเป็นผู้กระทำ อันนี้คุณหมอพรทิพย์นะครับซึ่งเป็นหมอในส่วนของทีมรื้อนะ
อืม ครับ
ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าใครเป็นผู้กระทำและสาเหตุของการตายข้าไม่สามารถให้ความเห็นได้
อื
นะครับเพราะนั้นเท่ากับว่าหมอครบแล้วนะ
ม
ข้าไม่สามารถมีบทบาทที่สามารถดูข้อเท็จจริงข้าดูเพียงแต่บาดแผลและข้าไม่สามารถให้ความเห็นได้เนื่องจากเป็นความเห็นของแพทย์ผู้ร่วมชันสูตรพลิกศพ
อืม
นะครับอันนี้คุณหมอเบิกความนะและคุณหมอก็เบิกความเชื่อว่าพลัดตก บริเวณส่วนหน้าของเรือ
อืม
นะครับไม่ใช่บริเวณส่วนท้ายของเรือ
ครับ
นะฮะเพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสำนวนครบ
ครับ
นะผู้เชี่ยวชาญแต่ละคนสามารถให้ความเห็นต่างกันได้ซึ่งตามความเห็นของข้าอาจจะไม่ได้รับการยอมรับก็ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ในสำนวนศาลครบ
ครับ
นะครับตามที่เป็นข่าวบอกว่ามีหมอเอ่อที่มีความเห็นว่า ไม่ได้ตกท้ายเรือ ไม่ได้โดนใบพัดบาดเนี่ยไม่มีในสำนวนเนี่ย ดูจากคำเบิกความคุณหมอพรทิพย์ครบถ้วน
ครับ
นะครับนอกจากนี้นะครับ คุณหมอพรทิพย์ยังเคยเบิกความในชั้นศาลที่จังหวัดนนท์นะครับว่า นะ บาดแผลของผู้ตายไม่เข้ากับความเห็นของแพทย์นิติเวช และพนักงานสอบสวนนะครับนะก็คือหมายถึงว่าคุณหมอนี่ความเห็นแตกต่างจากหมอของตำรวจ นะครับนะฮะนะก็ไม่เชื่อเรื่องโดนใบพัดเรืออะไรต่างๆเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสำนวนครบ
อืม ครับ
ครบถ้วนทุกอย่างนะฮะเพราะฉะนั้นที่บอกว่ามีการตัดพยานทิ้งอะไรต่างๆไม่จำเป็นไม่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 ใช่แล้ว
ครับ
หมอในคดีนี้ที่เบิกความต่อศาลนะหมอตำรวจและก็หมออื่นๆเนี่ยรวมทั้งหมดเจ็ดคน หมอนิติเวชในคดีนี้เบิกความต่อศาลเจ็ดคนแล้วก็ยังมีหมอพรทิพย์อีกรวมเป็นแปดคน
ครับ
นะ
ครับถ้าถ้าในถ้าในแง่ของกฎหมายอย่างที่อาจารย์ว่าว่าว่าไม่สามารถรื้อคดีได้แต่ว่าอาจารย์มองยังไงกับการที่คุณอัจฉริยะเขาพยายามที่จะรื้อคดีเรื่องนี้
ครับ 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 อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของคุณอัจฉริยะนะ
ครับ
นะครับผมก็คุยกับคุณอัจฉริยะแล้วก็ถ้าคุณอัจฉริยะคิดว่าทำได้โดยอาศัยช่องทางใดก็ทำไป
ครับ
แต่ถ้าถามอัยการเนี่ยอัยการสูงสุดก็ไม่มีอำนาจนะ
ครับ
ในการที่จะไปสั่งรื้อหรือแก้ฟ้องอะไรต่างๆไม่ได้เพราะว่า
ครับ
ถ้าแก้ฟ้องไปก็อย่างที่ อัยการปรเมศกล่าว
ครับ
ก็จะทำให้จำเลยหลงต่อสู้
ครับ
และเสียเปรียบมันก็ มันก็แก้ฟ้องไม่ได้จากเดิมประมาทแก้เป็นเจตนาเขาหลงต่อสู้ก็
ครับ
คดีนี้ก็แพ้เลยเท่ากับว่าไม่มีใครติดคุกเลย
ครับ
นะครับเพราะนั้นก็อย่างที่พี่ปรเมศพูดนะถูกต้องที่สุดส่วนตำรวจและอัยการเนี่ย ก็ไม่มีความประสงค์แถลงข่าวที่ผมทราบนะเขาก็แจ้งให้ผมฟังว่ามันช่องทางในการรื้อคดีไม่มี
อืม อืม
นะครับมันจบแล้ว
ทำไมเขาถึงทิ้งเวลามาสองปีกว่าที่จะเพิ่งจะยื่นให้รื้อคดีครับ
ก็เท่าที่ถามคุณอัจฉริยะเขาเพิ่งจะชนะคดีหมิ่นประมาท อ่าพอชนะคดีหมิ่นประมาทเหมือนหมิ่นประมาทเนี่ยเขาก็จะไปเอาคำพิพากษาเนี่ย
อืม ครับ
มาเป็นศาลตั้งต้นในการที่จะเริ่มรื้อคดี
อ๋อ
นะ
ครับอาจารย์มองว่าการฟ้องเนี่ย เหมือนกับว่าพยายามเอาคืนตำรวจไหม
มันก็ตำรวจเขามองอย่างนั้นนะ
ครับ
แต่คุณอัจฉริยะจะมองอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
แต่ว่าตำรวจเขาก็มองอย่างนั้นว่าเหมือนกับเอาคืนเขาเพราะว่าเพราะว่าตำรวจไปดำเนินคดีกับคุณอัจฉริยะรู้สึกจะ ห้าหกคดีอะไรประมาณนี้
ครับ
นะครับนะมันก็เหมือนกับปฏิบัติการเอาคืนกันหรือเปล่า
ครับ
Bring back the justice อ่าอะไรทำนองนั้น
ครับอาจารย์อาจารย์มองแบบเดียวกับตำรวจไหมครับ
นะครับ เออผมก็อยู่ฝ่ายเดียวกับตำรวจก็ต้องมองเหมือนกันนะครับนะเพราะทำงานกับตำรวจตั้งแต่เริ่มต้นมาก็ผมก็อยู่ฝ่ายเดียวกับตำรวจฝ่ายเดียวกับอัยการก็มองคล้ายกัน
ครับ
นะครับ
ตอนนี้คุณแม่มีความกังวลอะไรไหมครับอาจารย์ตอนนี้
เออคุณแม่ไม่ได้มีความกังวลนะครับใครอยากจะรื้อคดีรื้ออะไรเนี่ยคุณแม่เต็มที่เลยแต่คุณแม่ก็บอกผมว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยคุณแม่เคยใช้บริการแล้ว แล้วก็พยานหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยที่คุณอัจฉริยะพูดเนี่ยคุณแม่ก็เคยเห็นแล้ว
ครับ
ก็เป็นชุดเดียวกันเมื่อประมาณตั้งแต่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ปีหกห้า
ครับ
เมื่อสองปีกว่าก็ชุดเดียวกันเพียงแต่ว่าที่คุณอัจฉริยะมาเริ่มต้นรื้อคดีเพราะคุณชนะอ่ะคุณอัจฉริยะไปชนะคดีหมิ่นประมาท
อืม
ตำรวจยี่สิบเอ็ดนายฟ้องที่ศาลอาญา
ครับ
นะครับ คุณอัจฉริยะก็เลยเอาข้อเท็จจริงในคำพิพากษาศาลอาญาเนี่ยมาเป็นจุดเป็นศาลตั้งต้นเริ่มใหม่
อืม
แต่พยานหลักฐานต่างๆเนี่ยเป็นพยานหลักฐานเดิม
อืม
นะคุณหมอศัลยกรรมก็คนเดิมก็รู้จักกับผมดีนะ
ครับ
คุณหมอสันเนี่ย
อืม
รู้จักกันดีเพราะว่าคุณหมอสันกับคุณอัจฉริยะก็เพื่อนฝูงกันสนิทกัน
ครับ
นะครับนะ
โอเค
ก็ขอขอให้รื้อสำเร็จแล้วกันเป็นกำลังใจนะไม่ได้ขัดขวางนะฮะแต่ว่าผมเชื่อมั่นในศาลจังหวัดนนทบุรีนะ
ครับ
เชื่อมั่นในศาลจังหวัดนนท์ท่านจะตัดสินยังไงก็แล้วแต่ท่านก็เหลือนัดนี้แล้วก็นัดหน้าอีกครั้งเดียวก็ตัดก็วันนี้ผมก็ในฐานะทนายของแม่แตงโมก็ไป แถลงศาลขอเลื่อนคดีเพื่อที่จะรอว่าอัยการสูงสุดท่านจะมีคำสั่งอะไรเรื่อง หรือฟื้นคดีเรื่องแก้ฟ้องอะไรตามที่คุณอัจฉริยะเขา ไปไปยื่นเรื่องนะ นะครับอัยการก็ช่วยพูดด้วยแล้วก็มีทางทนายจำเลยก็ช่วยพูดแต่ศาลบอกว่าคดีนี้มันช้าผ่านมานานปีกว่าแล้วก็อยากจะดำเนินการสืบพยานให้มันเสร็จสิ้น นะครับแล้วก็บอกว่า คราวหน้าก็ยี่สิบเก้ามกราแล้วก็จะมีเวลาอีกสองเดือนครึ่งหลังจากยี่สิบเก้า มกราแล้วก็กุมภามีนาเมษาก็ มีเวลาไปถึงประมาณทักเดือนเมษา นะครับเพราะว่าพอพอพิจารณาคดีเสร็จมีเวลาสอง สองเดือนครึ่งเขียนคำพิพากษาหนึ่งเดือน นะส่งให้อธิบดีอีกหนึ่งเดือนอะไรเงี้ยประมาณสองเดือนครึ่งก็ประมาณเดือนเมษาถ้าสมมติว่าอัยการสูงสุดมีคำสั่งอะไรจะแก้ฟ้องหรืออะไรก็มายื่นที่ศาลได้ อันนี้อันนี้ท่านผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนบอกนะ นะครับ
ก็แสดงว่าวันนี้ศาลไม่ให้เลื่อนอืม
นะ ไม่อนุญาต ให้สืบพยานคุณกติกไปช่วงเช้า
ก็ถือว่าเราขอให้แล้ว
ขอให้แล้วทำแล้ว
อ่า ฝากอะไรถึงพี่อัดก่อนไหมก่อนที่แม่จะมา
นะ ก็ฝากฝากถึงอัจฉริยะว่าเออพี่เดก็ทำให้แล้วนะเออเดี๋ยวจะหาว่าขัดขวางอะไรต่างๆเนี่ยก็พยายามช่วยแล้ว นะแล้วก็ท่านอัยการเจ้าของสำนวนก็ นะครับได้ทำหนังสือถึงอธิบดีผู้พิพากษาอธิบดีอัยการภาคหนึ่งแล้ว
อ่า
นะครับก็ไม่ขัดข้องถ้าจะอัยการสูงสุดเนี่ย นะครับนะอัยการสูงสุดจะมีคำสั่งให้แก้ฟ้องหรืออะไรต่างๆเพื่อหาสาเหตุการตายเพิ่มเติมนะดำเนินการให้แล้วนะไม่นะเต็มที่แล้ว แล้วคุณแม่ก็อยากจะรู้กันสาเหตุการตายที่แท้จริงคืออะไรก็ก็ไม่ได้ขัดขวางนะ